สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ สิบ ธันวาคม สองห้าหกหก นะคะ ราคาทองเมื่อวานมีการปรับลดลงรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่วนราคาทองตลอดทั้งสัปดาห์นี้มีการปรับลดลงแรงค่ะ ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ราคาทองณวันที่ สิบ ธันวาคม สองห้าหกหก ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสามพันสี่สิบแปด บาท แปดสิบ สตางค์ค่ะ และตลอดทั้งสัปดาห์นี้มีการปรับลดลงรวมอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ส่วน spot gold มีการปรับลดลงนะคะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการแข็งค่าของเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สองศูนย์ศูนย์สี่จุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สองศูนย์ศูนย์สี่จุดสี่สี่ศูนย์ มีการปรับลดลงอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สามสิบห้าจุดห้าสองเจ็ด มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง และก็หนึ่งบาทค่ะ และราคานี้นะคะ ยังไม่รวมค่ากำเนิดค่ะ ค่ากำเนิดแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ แม่ทองใบ ออโรร่า แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ ดอทคอม ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ